ยัง
นี่ดูตัวนี้
เฮ้ยทำไมตัวนี้ไม่เคย
อันนั้นเป็นมังกรมังกรคิงคองครับผม
มังกรคิงคอง
แพงไหมอย่างเงี้ย
อันนี้มันจะถูกขึ้นมาหน่อย
กิโล
เพราะว่ามันจะสีแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยเขาก็เลยไม่ค่อยกินไอ้กิโลละพันครับ
กิโลเท่าไหร่อ่ะ กิโลตัวนี้กิโลไหมเนี่ย
ตัวนี้ประมาณกิโลสองครับ ประมาณพันนิดๆพันบาทสองบาท
แล้วเนื้อมันต่างกับ
อันนี้มันต่างกันไหม
พันธุ์อื่นยังไง
ถ้าแบบนี้จะเอาไปเผาหรือว่าอบชีสอร่อยมาก
แต่ซาชิมิไม่ได้
แต่ถ้าซาซิมิต้องเป็นกุ้งเขียว
อ๋อเราอยากลองแบบนี้
เนี่ยเขียวไอ้นี่ ไอ้เขียว
ถ้าลงแบบนั้นที่เอาไปเผาเอาไปอบชีสนี่เนื้ออร่อยมากเลยครับ
อ๋อแต่ว่าซาชิมิไม่แนะนำ
ใช่
เขียวต้องตัวนี้ซาชิมิ
แนะนำจะเป็นกุ้งเขียวมากกว่าซาซิมิเพราะว่าเนื้อมันจะขาวใส
แล้วนี้เนื้อมันเป็นอ๋อเนื้อไม่ใสนะ
ใช่ มันจะเป็นออกออกส้ม
แล้วเลือดมันกินได้ไหม
ๆ อันนี้มัน
เลือดที่ใส่สไปร์อ่ะ
แล้วแต่คนทาน
เหมือนกับอันนี้ไหม
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันส่วนใหญ่จะเป็นเจ็ดสีหรือไม่ก็
<laughs> ส่วนใหญ่เขาจะเอาอันนี้ไปกินสไปร์
ใช่
อ๋อ
ไม่ก็เจ็ดสีไม่ก็กุ้งเขียวครับที่เขากินกับสไปซ์
โชคดีมากเลยไม่เคยเห็นตัวนี้เลยอ่ะ
ใหญ่เลยครับ
อืม
อันนี้มันเป็นกุ้งทะเลเลย
ใช่นี่แบบโอ้โหสีแบบ
พอพอมันอยู่ใต้น้ำมันแบบ
เฮ้ยดูขามันดิไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะ
นี่กุ้งมันหินมีสีน้ำเงินด้วย
อันนี้ขามันกินได้หมดเลยนะครับ
ใช่ อ๋ออุ๊ย
เนื้อมันเยอะกว่าอันนี้อีก
ไอ้นี่ขานี่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อมากคือเมื่อกี้แหละเล็งตัวนี้มานานละ
เอาตัวนี้ไหมครับเดี๋ยวลองชั่งดู
ตัวนี้ อ่าลองชั่งดูแล้ว ไอ้นี่กับที่เมื่อกี้เขาบอกกุ้งตะมุตะมิอะไรมันมันคือตัวนี้เหรอป่ะ
กุ้งคุรุมะเอบิ
เออมันใช่เหรอตัวนี้ไงนะครับตัวนี้เดี๋ยวขอดูตัวนี้หนักเท่าไหร่อ่ะ
โลสองเป๊ะ
โลโลสองเหรอโหน้องก็แม่นมากเลย อย่างนี้เราใช้สิทธิ์แล้วเราต้องทำไงอะครับ
นี่ใช้เราเที่ยวด้วยกันได้
ทำได้ครับผมทำได้ครับ พี่ไปทำร้านไหนอะครับ
ร้านไหน
ร้านนั้น ร้านนี้ก็ได้ครับผม
ก็ได้สวยดิ
ร้านไหนก็ได้พี่พี่เลือกของก่อนครับ
อ่า อ๋อแล้วเขาแล้วตอนชำระเงินนี่ชำระร้านนี้วัตถุดิบนี่หรือชำระที่ร้านอาหาร
ชำระที่ร้านอาหาร
อ๋อ อ๋อครับผม โอเคอันนี้เขาคิดค่าทำยังไงครับตอนนั้นอะ
กิโลละหนึ่งร้อย
กิโลละหนึ่งร้อยบาทอืมแล้วเธออยากได้อะไรอีก
อันนี้กุ้ง
อันนี้กุ้งลายเหลือง
กะตัวนี้เหรอ กุ้งมังกรคอง นี่ตัวหนึ่งเลือดมันเยอะไหมพี่ เยอะเหรออ๋อ อ๋อพอโดนสไปซ์เสร็จมันเปลี่ยนสีเลยเนาะ เดี๋ยวนะอันนี้แอนจะได้รีวิว
เครียดมากเลย
เลือดกุ้งมังกรใส่สไปซ์ครั้งแรกในชีวิตป่ะ
กลัวมาก
เออกลัวมากลองชิมดู
ดมก็มีกลิ่นสไปซ์กับกลิ่นคาว
อือฮึ มันจะเป็นวุ้นวุ้นน่ะ
เค็มๆอ่ะ
ข่าวไหมอ่ะ
เค็มๆเขาใส่เกลือเหรอ
ไม่เป็นเลือดมันไงเลือดมันก็เป็นสัตว์ทะเลอ่ะ
มันเค็มๆอ่ะ
เธอลองชิมตรงส่วนที่มันเป็นวุ้นยังมันจะอยู่ด้านล่างเอาช้อนตัก นี่
วุ้นเหรอ
เลือดมันจะเป็นวุ้น
ไหนอ่ะไม่เห็นมีวุ้นเลย
พอเหรอ
ไม่มีอ่ะ
แปลว่าเขาทำให้มันเข้ากันแล้วมั้ง
มันก็เค็มๆแล้วก็มีรสแบบ
เค็มๆคาวไหม
ไม่คาว
ผ่านได้ไหม
ได้เหมือนกินน้ำเฉยๆอ่ะที่มันเค็มๆ
โอเค มางั้นเดี๋ยว ชนแก้วเดี๋ยว ชน <laughs> กุ้งมังกร
แปลกดีอ่ะ
เค็มๆหวานๆไม่คาว
เค็มๆ
เค็มๆหวานๆไม่คาวอืม
แปลกดีอ่ะเหมือนกินน้ำอะไรสักอย่าง น้ำแมวใส่เกลือ
อืม
เหมือนกินสไปซ์ใส่เกลือแต่ว่ามันมีรสอะไรอีกอย่าง
สไปซ์ใส่เกลือ